จากวันนั้นถึงวันนี้เป็นเวลา สี่ เดือน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน สองพันสองร้อยแปดสิบ ชั่วโมง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อย นาที สิบล้านสามแสนหกหมื่นแปดพัน วินาที ทุกนาที ทุกเวลาเรามีกำลังใจให้กัน คำว่าเพื่อนมีค่ามากนับแสน เป็นตัวแทนของหัวใจไม่ไปไหน เคยทะเลาะไม่เป็นเรื่องหลายครั้งไป ก่อนจากไกลเรานี้เอ่ยเคยเพื่อนกัน เก็บรักษามิตรภาพของเราไว้ เนิ่นนานไปไม่ลบเลือนและจางหาย ความผูกพันจะคงอยู่ตลอดไป แม้ตัวไกลใจใกล้กันเท่านั้นพอ
สวัสดีค่ะลาวัชราพรสูงคนค่ะ ก็ดีใจนะคะที่ได้มาเรียน พี จี นะคะ ก็มีความสุขมากที่ได้มาเรียนที่นี่ค่ะ ก็จะนำความรู้ที่ได้นะคะ ไปพัฒนางานแล้วก็พัฒนาตนเองนะคะ ให้ดียิ่งขึ้นขึ้นไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อการดาศรีโพชัยค่ะ จากโรงพยาบาลเขาวง ดีใจค่ะที่ได้มาเรียน พี จี ได้พัฒนาองค์ความรู้เพิ่มสมรรถนะให้ตัวเองนะคะ ได้เจอมิตรภาพที่ดีจากทั้งอาจารย์ และก็เพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะสี่เดือนแล้วนะคะ จบ พี จี แล้วคิดถึงกันบ้างนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปุญญนุชนะคะ ชื่อเล่นชื่อแคทนะคะ ดีใจที่ได้มาเรียน พี จี กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ จะจบแล้วก็คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะคะ ที่ให้การดูแลสั่งสอนเป็นอย่างดีนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุรัชดาค่ะ ชื่อเล่นชื่อนกค่ะ จากโรงพยาบาลหนองเรือนะคะ ขอขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่าน และพี่น้องทุกคนที่ให้การช่วยเหลือมาตลอด สี่ เดือนค่ะ พร้อมแล้วค่ะที่จะเป็นเครือข่ายดูแลคนไข้จิตเวชค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อขวัญชนกโพธิสมัครค่ะ ดีใจค่ะที่ได้มาเรียน พี จี ค่ะ มาเรียนแล้วก็มีความสุขค่ะ สนุกมากๆเลยค่ะ ค่ะ ก็จบแล้วก็อยากจะบอกเพื่อนมาคิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะแต๊กกี้นะคะ ยินดีมากค่ะที่ได้เรียน พี จี สี่ เรียนมาสี่เดือนจากวันนี้จบแล้วนะคะ ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะรู้ รู้สึกดีใจได้นะคะที่ได้มาเรียน พี จี ซี นะคะ ก็ขอขอบคุณอาจารย์นะคะ ที่ให้ความรู้แล้วก็เพื่อนๆ พี จี ทุกคนนะคะ ที่ร่วมช่วยเหลือทุกอย่างนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะคณิธาปราบหนองบัวนะคะ จากโรงพยาบาลทุ่งเขาหลวงนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับประสบการณ์ดีๆ ตลอดระยะเวลา สี่ เดือนนะคะ ก็คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ อย่าลืมไปโรงพยาบาลทุ่งเขาหลวงด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ นิลยารัตไทยสงฆ์นะคะ จากศรีนครินทร์ขอนแก่นค่ะ ก็รู้สึกดีใจที่ได้มาเรียน พี จี สี่ นะคะ ป้าๆกลับไปก็อย่าลืมกลับมาเยี่ยมน้อง พี จี นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อออนอนงรันนันนะคะหนิงนะคะ ดีใจนะคะก็ขอขอบคุณนะคะท่านอาจารย์โรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่นราชนครินทร์นะคะ ที่ทำให้มีวันนี้สำหรับ พี จี สี่ นะคะ ก็คิดว่าจะนำไป ใช้กับโรงพยาบาลตนเองนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะปุ่นค่ะ ดีใจนะคะที่ได้มาเรียนที่นี่รู้สึกมีความสุข happy ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปูค่ะ ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ไม่ได้มาเรียน พี จี ได้รู้จักกับเพื่อนๆทุกคน แล้วก็อยากบอกว่า รู้สึกยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ พี จี สี่ ค่ะ
สวัสดีค่ะอภัยโพคำนะคะ พี จี สี่ ค่ะ รู้สึกมีความสุขแล้วก็ happy มากๆในการเรียน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอนุไทยประภาวันค่ะ ก็ดีใจมากค่ะที่ได้มาเรียนการพยาบาลเฉพาะทางสุขภาพจิตและจิตเวชนะคะในครั้งนี้นะคะ มันก็เป็นความความภาคภูมิใจนะคะ ที่เราจะได้นำเอาวิชาความรู้ที่เราได้เรียนมานะคะ ไปใช้กับคนไข้ในวอร์ดนะคะ เพื่อให้เราเกิดความมั่นใจในการเรียนมากขึ้นค่ะ ดีใจที่ได้เจอเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ มีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักนะคะ เป็นเครือข่ายคอยดูแลกันนะคะ รักทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สุธาสินีศรีภาชาค่ะ มิตรภาพเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างเครือข่าย ก็เหมือนกับการมาเรียน พี จี ในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นการแสวงหามิตรภาพที่ดีที่จะนำไปสู่การทำงานด้านสุขภาพจิตต่อไป คิดถึงเพื่อนๆนะคะ
สวัสดีค่ะยุ้ยนะคะ ก็ดีใจที่ได้มาเรียนนะคะ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มาเรียนนะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปูค่ะ ก็ดีใจนะคะที่ได้มาเรียน พี จี ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ กุลฤดีโงสิรินะคะกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญในการดำเนินชีวิต การที่เราได้มาเรียน พี จี จิตเวชเป็นการเติมเต็มกำลังใจให้กับตัวเอง ครอบครัว องค์กร และก็ชุมชนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเรียนรัชนีคุณนาจากจิตเวชเลยนะคะ ดีใจที่ได้มาเรียนที่จิตเวชขอนแก่นนะคะ กลับไปอย่าลืมคิดถึงกันนะคะ รักทุกคนเลยค่ะ อย่าลืมไปฮะไปไป
สวัสดีครับ ชื่อทิพากรศรียันทิชัยนะครับ ก็ความรู้สึกที่ได้มาอบรมครั้งนี้ก็รู้สึกดีมากครับ ทุกคนรักกันดีมากครับ สุดยอดครับ
สวัสดีครับออฟฟี่นะครับรู้สึกดีใจมากครับที่ได้มาเรียนที่นี่ขอบคุณอาจารย์ขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องๆทุกคนครับที่ให้การช่วยเหลือซึ่งกันและกันเราจะมีกันและกันนะครับ Meet you.
สวัสดีค่ะ สุมาลัยอ่อนหานค่ะ ประธานรุ่นค่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่นราชนครินทร์ท่านประภาสอุครนันท์และท่านอาจารย์ทุกท่านที่ทำให้มี พี จี ซี และทำให้พวกเราได้เป็น พี จี ซี อย่างสมบูรณ์ในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ให้มันเป็นเพลงบนทางเดินเคียง ที่จะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน อยู่ด้วยกันตราบนานนาน